สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันพาท่านนะคะมาชมตลาดนัดผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น ตลาดนัดผ้าไหมนะคะส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ตลาดผ้าไหมก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็ ค่อนข้างหดหายไปนิดนึง เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดเนาะ ค่ะ บางท่านก็ไม่กล้าเข้ามาที่เขต อำเภอขุนหาญสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเขตชุมชนนะคะ จะมาถามคุณแม่นิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องผ้าไหมนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
จ้าชื่อแม่กิมหวนไหมไทยจ้า
ค่ะ มาจากอำเภออะไรคะ
มาจากอำเภอลำดวนจ้ะ
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
โอ้มาไกลนะคะ วันนี้โอ้ค่ะ
จ้า
มาขายผ้าไหมมากี่ปีแล้วคะคุณแม่
ขายมาสามสิบกว่าปีแล้วลูก
เฉพาะผ้าไหมผ้าฝ้าย
ผ้าไหมด้วยแต่ผ้าฝ้ายก็จะ สั่งเขาโทรสั่ง
อ๋อ สั่งเขาทอ แต่ผ้าไหมคือทอเองใช่ไหมคะ
โทเองจ้ะ
เอ๊ะ เห็นวันนี้ลายอะไรคะ สวยมากนะคะตรงใกล้กระติกเนาะนะคะ
อันนี้บอก
ตรงนี้ก็สวยเนาะ
อันนี้อันนี้ลายนางรำจ้ะ
อันนี้เป็นลายอะไรคะ
นางรำคนที่
อันนี้ทอทอเองไหมวันนี้
ยาทอเอง
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ กี่พันคะเนี่ย เห็นไหมคะ ลายสวยมาก วันนี้ขายกี่พันลายนี้คะ
อันนี้พันหกเองค่ะไม่แพงจ้าพันหกร้อย
พันหกร้อยบาท อืม ต่อรองได้อีกไหมอย่างนี้
จ้าลดได้อีก
อ๋อ
คือช่วงนี้ผ้าไหมมันจะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็มันจะขายยากนิดหนึ่งนะลูก
อ๋อค่ะ สวยมากเลยอันนี้ออกแบบเองไหมคะแม่
เออคือ จะออกแบบเองเป็นเป็นอันนี้เป็นม้าคน
อ๋อเป็นลายนางรำ คนขี่ม้าเหรอคะ
นางรำบนม้าจะ
ขี่ม้าลำเหรอคะ
จะ
อันนี้เป็นอะไรคะลาย เป็นม้าเหรอคะ
เป็น จะเป็นม้า
อันนี้นางรำ นางรำคู่เหรอคะ
จะนางรำคู่
เป็นคู่อ๋อมี
อันนี้เป็นคู่
มีหลายแบบ เห็นไหมคะว่า ออกแบบได้สวยมาก แล้วใครเป็นคนช่วยออกแบบคุณแม่คะ
ก็มีคนในหมู่บ้านคือเป็นกลุ่มทอผ้าไหมโดยเฉพาะนะจ๊ะ
อ๋อค่ะกลุ่มทอผ้าไหม มีประมาณสักกี่คนได้กลุ่มหนึ่งนะคะ
จ้ะ กลุ่ม ราวห้าสิบกว่าคนขึ้นไปถึงจะเป็นจ้ะ
โอ้ห้าสิบกว่าคนแล้วคุณแม่ก็คือรับมา
จ้ะแม่ก็เป็นคนมาจำหน่าย
อ๋อ มาจำหน่ายที่นี่ทุกอาทิตย์ใช่ไหม
จะจะ จะแบบ
จะถามคุณแม่นิดนึงว่าทำมาสามสิบกว่าปีเนาะ
จ้ะ
ก็คือ สมัยก่อนกับสมัยนี้ ตรงไหนทำยากกว่า ตรงไหนขายง่ายกว่า ระหว่างสมัยก่อนกับสมัยนี้ค่ะ
สมัยก่อนแบบชาวบ้านเขาจะทำแล้วไว้ นุ่งเองไว้นี่เองก็เวลาแต่งงานเขาจะจะซื้อรับไหว้นะ
ไม่ค่อยได้ขายใช่ไหม
จะไม่ค่อยได้ขายนะ
คือไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเหมือนตอนนี้อ๋อค่ะก็คือ
อย่าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจแต่ทุกวันนี้ก็เป็นธุรกิจไปเลย
เราทอที่บ้านใครอยากมาซื้อก็มาซื้อที่บ้านแต่ตอนนี้เราทำเป็นกลุ่ม
จะมาซื้อที่บ้าน จะทำเป็น
ก็คือมีสินค้าเยอะ
จะ
ก็คือต้องออกมาขายตามตลาดนัดแบบนี้เนาะ
ก็ออกมาขายตามตลาดนัดคือของเยอะนะ
ค่ะ ค่ะของเยอะก็คือ มีสต็อกเยอะ เก็บไว้นานก็อาจจะทำให้สึกหรอเนาะ
จ้า จ้าเออสึกหรอแล้วก็ต้องมาขายจำหน่ายโอ
ของมันเสื่อม อ๋อค่ะ แล้วลายโน้นนะคะ ขอดูนิดนึงค่ะแม่ค่ะ
อันนี้บอก
อันนี้มาใหม่ใช่ไหมสวยมาก
อันนี้เป็นลายน้ำไหลเป็นลาย
ลายน้ำไหล อันนี้เป็นลายของปีนี้ไหมคะ ลายน้ำไหล
จะเป็นเป็นลายเขาดัดแปลงนะลูกเขาทำเป็น
อืมอ๋อที่ฮิตฮิตกันเนาะที่ว่ามันมีหลายลายในอันเดียวกันใช่ไหม
จะมีหลายลายนะเป็น
อ๋ออันนี้เป็นผ้าไหมเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
เขาใส่รวมกัน จะผ้าไหม
สวยมากนะคะเห็นไหมคะ
จะ
เดี๋ยวคุณแม่จะขี้ให้ดู เห็นไหมคะ วันนี้เป็นตลาดนัดสุดท้ายของที่ อำเภอขุนหาญนะคะ เป็นตลาดนัดผ้าไหมวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะเป็นลาย น้ำไหลเป็นลายใหม่นะคะของคุณแม่นะคะเห็นไหมคะสวยมากเลย
จะเป็นลายน้ำไหลดัดแปลง มีหลายลายรวมกัน
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่
เท่ากันเลยลูกพันหกเหมือนกันจ้ะ
อ๋อพันหกร้อยเหมือนกันอ๋อค่ะ
จ้ะ
แล้วจะถามคุณแม่นิดนึงว่าอุปสรรคและปัญหาในการทำ ผ้าไหมที่จำหน่ายมามีไหม มีอุปสรรคอะไรไหมอ่ะ
ก็อุปสรรคก็ทุกวันนี้ชาวบ้านจะไม่ค่อยเลี้ยงไหมเองจะซื้อผ้าไหมซื้อเส้นไหมเข้ามามันจะแพงนะ
อ๋อ มันมีตรงนี้เนาะค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นใช่ไหมคะทำให้ต้นทุนเราเยอะขึ้น
จะจะ ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น จะทำให้ต้นทุนสูง
อ๋อเป็นอุปสรรคเพราะว่าไหมตอนนี้ชาวบ้านไม่ค่อยเลี้ยงเนาะ
จะไม่ค่อยเลี้ยง
แล้ว เด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จักเนาะ
เออไม่รู้จักทอถ้าหมดคนยุคเก่านะเด็กสมัยนี้สงสัยทำไม่ได้
ค่ะ ยุคไหนยุคคุณแม่ใช่ไหม
ยุคคุณแม่ต่อไปนะรุ่นลูก
รุ่นลูกทำเป็นไหมรุ่นหลานแบบโน้นอ่ะ
รุ่นลูกมีแต่เขาเรียนมาเขาก็ทำงานทำงานกันนะ
ทีนี้ก็มาช่วยขายอย่างเดียวแต่พอไม่เป็นใช่ไหมอ๋อ
จะมาช่วยขายเฉยๆ พอไม่เป็น
เข้าใจค่ะ
จะจะ
ค่ะ แล้ว คิดว่าผ้าไหมต่อไปเนี่ย หลังจากโควิดหายแล้วเนี่ย น่าจะปีหน้าปีหกสี่นะคิดว่าผ้าไหมจะขึ้นไหมแม่
จ้าถ้าถ้าโควิดมันขึ้นนะมาเพราะเพราะช่วงนี้มันขายไม่ได้คือขายขายเอาแต่ทุนก่อนค่ะ
คิดว่าจะขึ้นเยอะไหมอ่ะ ค่ะ
ช่วงเขาซื้อเยอะผ้าไหมมันจะขึ้น
อ๋อค่ะ ผ้าไหมจะขึ้น อ๋อค่ะ
จ้าจ้านู้นลูกสองตะกออยู่ฝั่งนู้นจ้ะ
ค่ะเลือกเลยค่ะสองตะกอ ตอนนี้ลูกค้าก็มาดู
จ้าจ้านั่นแหละกองนั้นแหละสองตะกอพันสองลูก
สินค้าที่ร้าน อ๋อพันสองเลยค่ะแม่ราคาทุนเนาะราคาส่ง
จ้าสองตะกอราคาทุนน่ะ
ก็คือที่นี่ขายราคาสองพันสองพันสามพันห้า พันหกแล้วแต่นะคะ
จ้าแล้วแต่จะขายนี่แหละ
ค่ะมีหลายตะกอค่ะ แบบบางแบบหนาหน่อยเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็คือเป็นราคาส่งนะคะ ถ้าใครมาที่ตลาดนัดนะคะ ผ้าไหมอำเภอขุนหาญนะคะ ก็คือจะได้ราคาส่งไปคือ
จ้า
ลดให้เนาะห้าสิบบาทอะไรเงี้ยไม่เกินนี้พิเศษ
จ้าลดพิเศษเลยจ้าไม่เคยไม่แพงหรอกจ้า
แต่ถ้ามาเอาเยอะๆเป็นโหลเป็นร้อยชิ้นขึ้นไปก็ราคาพิเศษเนาะแม่เนาะ
จ้าราคาพิเศษ
บางท่านก็มา
จะเลือกเลยแม่แถวนั้นเลยจ้ะ
ซื้อเพื่อที่จะเอาไป
อืมจ้า
ขายต่อนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้วันก็
จ้า
พาท่านมาชมผ้าไหม
นี่อันนี้ก็สวยๆนะแม่เนี่ย
ค่ะตอนนี้ลูกค้าหลายเจ้านะคะ หลายท่านกำลังมาเลือกชมผ้าไหมนะคะ เห็นไหมคะสวย
จ้าจ้า
อันนี้เป็นลายอะไรนะที่แม่บอก
อันนี้ลายโฮลายโบราณลูกลายโฮลาย
ลายโฮ ลายโบราณสมัยก่อนเนาะ
จ้าลายสมัยก่อน
สมัยปู่ย่าตาทวดเราจะใช้แบบลายเนี้ย
อันนี้อันนี้จะเป็นลายขิงตาขิงสุรินทร์
ลายโฮนี่เป็นของเขมรลาวแม่
เป็นของอนุรักษ์ของสุรินทร์โดยเฉพาะเลยตอนเขารำงานช้างน่ะรำเป็นหมื่นคนนะลูกนุ่งแต่ลายนี้เลย
อ๋อ อันนี้เป็นลาย อ๋อค่ะ จะใช้แบบลายโฮ
จ้าลายโฮเลย
อ๋อลายโฮนะคะลายเขมรโบราณ
ถ้าเขมรเขมรก็เรียกโฮท่าไหนแต่ถ้าภาษาไทยก็ว่าน้ำมันไหลมานี่คือมันโฮเข้ามาน้ำไหล
อ๋อน้ำไหลนองอะไรเงี้ยอ๋อค่ะ
นี่เลยดูเป็นผ้าโบราณนะลูก
อ๋อค่ะผ้าโบราณอันนี้กี่ตะกอที่แม่บอกเมื่อกี้
อันนั้นสามตะโกจ้า
อ๋อนี่เป็นผ้าลายโฮลายสมัยก่อนของที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
จ้าลาย จ้าลายลายโบราณของสุรินทร์เลยนี่แหละ
ค่ะลายสองตะกอกี่พันนะคะแม่
อันนี้พันห้าจ้ะลูก
อ๋อมีพันห้าพันสองพันสามพันหกแล้วแต่นะคะ
จ้าสามตะโกจะพันห้า จ้าแล้วแต่
มีหลายราคานะคะเห็นไหมคะสวยมากเลย
เนี่ย อันนี้จะเป็น
ค่ะ
ผ้าอนุรักษ์ของสุรินทร์เลยสวยนะ
อ๋ออันนี้ของสุรินทร์นะคะ
จ้าของสุรินทร์จ้ะ
อันนี้พันห้าเนาะที่บอกเมื่อกี้
จ้าพันห้าขายไม่แพงหรอก
ค่ะดูก่อนค่ะกี่ตะกอนะแม่นะ
สามจ้า
อันนี้สามอันนี้สองตะกอ
จ้านี่สองตะโกจะพันสอง
สองตะกอก็จะถูกลงมานิดนึง
พันสอง
ค่ะ เห็นไหมคะว่าผ้าไหมที่นี่นะคะก็ยังได้รับความนิยม
เป็นอันนี้จะเป็นจะเป็นไหมสาวเราเองนะไหมเลี้ยงเองนะพวกรุ่นนี้แหละไหมเลี้ยงเอง
ไหมไหมเลี้ยงเองแบบไหนคะแม่เดี๋ยวขี้ดูหน่อยเนาะ
จ้ามันจะหนามันจะสวย
เป็นไหมสมัยก่อนไหมอันเนี้ย
จะเป็นไหมสาวเองเลี้ยงเอง
อ๋อเลี้ยงเองแต่ถ้าเป็นไหมที่เราซื้อมาเป็นใจแบบไหมเครื่องแบบไหนคะ
จะเป็นไหมตลาดไหมเรียกไหมเจ๊กนะลูก
ค่ะเป็นมันจะเงากว่ากันไหมแม่
จ้ามันมันจะเงาแต่มันโอน
อ๋ออันนี้จะแข็งใช่ไหมคือ
จ้านี่จะเนื้อ
มัน
อันนี้เป็น
ผ้าจะ
จะหนากว่า
ไหม
หนาอืม
กันไง
เอาน้ำหนักเยอะกว่า
จะหนา
ใช่มัน
เนาะ
จะน้ำหนักเยอะ
จะหนากว่า
อ๋อน้ำหนักคือว่าถ้าเราทอเองเลี้ยงไหมเองนะคะแบบเนี้ยที่วัน
กว่า นี่ ถ้าถ้าเป็น
จับดูน้ำหนักจะได้เยอะกว่าที่เราไปซื้อ
ไปซื้อเขามาเนี่ยเป็นแบบใจมาโทรมานี่
เป็นแบบใจเนาะเป็นแบบที่ทั่วไปเนาะตามตลาดเอามาขายมันจะเบา
อ้าว เลย
แล้วตัวนี้จะเงากว่ากันไหมแม่ว่า
จ้าจะเงาเวลานุ่งไปจะเงาลูก
อ๋อจะเงากว่าไหมที่เราซื้อมาตามท้องตลาดเนาะ
จ้ามันหนาด้วย นี่ถ้าเป็นไหมเจ๊กไหมซื้อเนื้อมันจะอ่อนอย่างนี้
หนากว่า อ๋อก็คือตัวนี้เป็นไหมเห็นไหมคะเทียบให้เห็นว่าเนื้อเนี่ย
จ้าเนื้อมันจะอ่อน จ้า
เห็นไหมคะความเงาจะสู้ของที่เราทอเองไม่ได้เนาะ
จ้าโทเองมันจะสวยกว่า
อันนี้คือเป็นไหม ซื้อมาจากท้องตลาดนะคะแต่นี่ไหมเลี้ยงเองจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่เท่าไหร่ แบบนี้ถ้าถ้าแม่ขายจริงๆพันหกแต่ไม่ให้พันห้าลูกสามเขาจ้ะปกติพันหกนะแต่แม่ลดให้
เงามากเลย ปกติพันหกนะคะ เหลือพันห้านะคะไหมเลี้ยงเองทอเอง
ถ้าแบบนี้จะพันสองแต่เป็นลายสองตะโกเป็นลายกลม
พันสองนี้ไม่ใช่ทอเองใช่ไหม
ทอเองแหละแต่มันสองเขาไม้เลี้ยงเองเหมือนกันแต่มัน
ไม่ใช่ไหมเลี้ยงไหม อ๋ออ๋อนี่ไหมเลี้ยงเองน้ำหนักเยอะนะคะเดี๋ยววันขี้ให้เห็นนะคะ
จะมันสองเขา
ก็คือสองตะกอพันเท่าไหร่นะแม่เมื่อกี้เนาะ
จะ พันสอง
โอ้ราคาอยู่ที่พันสองร้อยบาทต่อรองได้อีกไหมคะ
จ้า
ได้อีกห้าสิบบาทเนาะเต็มที่
จ้า
<laughs> เหลือพันหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าผ้าไหมที่นี่
จ้าเนาะ จ้านั่นแหละ
สามารถที่จะ
สามขาวจ้ะ
ต่อรองได้ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
สองเขา
จ้านี่แหละแม่ขายพันหกแต่แม่ให้พันห้าเพราะแม่จะเก็บกลับสุรินทร์แล้ว
อ๋อเขาทอเองสวยมากเห็นไหมคะเงา วันนี้ลูกค้าจะมา
นี่นี่
ซื้อแล้วก็มีการลดราคาให้ด้วยนะคะ
ถ้าดูไหมเจ๊กเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะไหมเจ๊กเนื้อมันจะอ่อนๆแล้วมันเอา
เห็นไหมคะว่าผ้าไหมที่คุณหาเนี่ยก็ยังมีความคึกคืนอยู่ก็คือ
จ้า
สามารถต่อรองราคาได้นะคะ
นี่ลายพิกุลนะแม่นี่ลายพิกุลนะ
ค่ะ ไหนคะลายพิกุลลายพิกุลนี้เป็นของ
จะดัดแปลงสุรินทร์เลยแต่เขาดัดแปลงเป็นลายพิกุลจะ
ที่ไหนคะสุรินทร์ไหม อ๋อดัดแปลงเป็นลายพิกุลศรีสะเกษก็ใช้ได้ด้วยเนาะ
ลายพิกุลจะ
ค่ะ
ได้พันสอง แม่เอานี่บอก
อ๋อก็ลดให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
จ้า
จากเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ ค่ะ
สวยมากเลย
พันสองนะคะ สวยมากก็คือทอเองไหมเลี้ยงค่ะ
ไหนอันนี้พันสอง
อันนี้แม่หนูให้พันพันห้าจ้ะ อันนี้พันหกนะสามตะโกนะ
อ๋อตัวนี้พันหกสามตะกอเมื่อกี้สองตะกอนะ
สามตะโกจ้ะ
อา
มันจะ
นี่นะ
นันสามตะกอ
ถูกกว่า
สามตะโก
นี่อยู่สะ
อันนี้
ถ้าสอง
อันนี้
สามนะคะ
ตะโกนี่พันสองจ้ะ
จะหนาเนี่ยสามตะสามตะกอจะหนา
จะหนา
สามตะกอจะหนา
เห็นไหม
ถ้าสองตะโกมัน
ประมาณพันหก
อืมมันจะไม่บาง
จะมีหน้าเดียวแบบนี้แม่เดี๋ยวจะคลี่ให้ดู
ไหนคะ
เออมันจะบาง
ในการดูผ้าสองตะกอมันจะมีหน้าเดียว
มัน นี่มันจะบางกว่ากันมันหน้า
เออ
อ๋อตัว
ไม่มีหน้า
จะ
นี้สอง
ดำนะ
บาง
ตะกอมันจะถูกกว่าเนาะ
นี่มันจะนี่แหละจะ
อันนี้หนึ่งพัน
สามตะกอก็จะแพงขึ้นมา
จะ
เห็นไหมคะว่านี่ก็เป็นความรู้เรื่องผ้าไหมนะคะ
จ้า
อันนี้นักสามตะกอใหญ่
จ้าสามจ้ะแม่สามสามตะโกแม่ดูแบบนี้เลยถ้า
สามสี่ตะกอเกิดอันเนี้ย
ค่ะ
สามตะโกแม่นุ่งพันนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวโทษนะคะ
ถ้าแม่ชอบพันนี้นุ่งพันนี้จ้าพี่ตะโก
เห็นไหมคะว่า ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังยุ่งมากเลยนะคะแล้วก็กำลังจะเก็บ
คือตะโกไม่มีแบบนี้มันจะหนา
ร้านกันแล้วนะคะ ก็คือการเก็บ
ถ้ามี นี้มันสองตะโก
ผ้าไหมให้แบบว่า คงสภาพอยู่ได้นานก็จะมีวิธีการเก็บผ้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเก็บเข้าลังให้เป็นระเบียบพับให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะกันพวกมดแมลงนะคะ พวกหนูนะคะ เข้าไปเจาะไปแงะได้ก็จะเก็บแบบนี้นะคะ นะคะใส่ลังไว้
นี่ก็หรอ นี่ก็นี้สวยจ้ะ
ก็กำลังจะเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีลูกค้ามา
ถ้าแบบนี้ก็มันจะลายนี้ต่างหาก
ซื้อนะคะ สินค้าเยอะมากเลย นี่อยู่ที่ร้านคุณแม่จังหวัดสุรินทร์เห็นไหมคะว่า
ไม่เอาไหม
ผ้าแต่ละผืนนะคะ กว่าจะทำได้เป็นผ้าไหมนะคะ
สวย
มีความยากความง่ายต่างกัน ความละเอียดและความประณีต
เนี่ยถ้าบางคนนี้เขานี่หน่อยก็เขียว
เหมือนคุณแม่พูดเมื่อกี้ว่าถ้าผ้าไหมทอเองเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมเอง
เออเขียวก็สวย สายด้านแบบนี้บางคนเขานี่เขาชอบ
จะทำให้ผ้าไหมนะคะมีความเงาและได้น้ำหนัก
มันแปลกมันมาด้วย
แต่ถ้าเราไปซื้อไหมมาจากท้องตลาดทั่วไปที่เขาจำหน่าย
รับเรื่อยๆแต่ มา แล้ว นี่บางด้วย
ไหมก็จะ
แม่ตอนปีใหม่เราติดแต่นี่ช่วงนี้ลูกขายราคานี่ให้
มี น้ำหนัก ไม่เยอะ นะคะและความเงาก็จะสู้
เป็น คืนกำไรให้ลูกค้านี่อันนี้ก็สวยแม่
ไหมที่เราทอมือนะคะ ไหมที่เลี้ยงเองไม่ได้นะคะ
นี่วิเชิงอย่างนี้แหละ
ตอนนี้ก็กำลังเลือกผ้าไหมกันอย่างสนุกสนานนะคะ
ออกโทนม่วงจ้ะ
เพราะว่า มีแต่ลายสวยๆนะคะว่าไม่
แม่ซื้อซื้อเลยก่อนปีใหม่ถ้าหลังปีใหม่เป็นเขาแต่งงานนะเยอะ
ค่ะ หลังปีใหม่จะขึ้นราคาไหมคะ
มันจะขึ้นราคาแม่
อ๋อค่ะเห็นไหมคุณแม่บอกว่าหลังปีใหม่ก็จะขึ้นราคาแล้ว ตอนนี้คือเลือกได้ก็เลือกไปก่อนนะคะ ชอบแบบไหน ราคาก็คือต่อรองกันได้นะคะ
มันไม่มีลาย
นัดนัดติดอัตมา อ่าน้องร้อยพันสี่ห้าสิบนะ
ส่วนมากก็จะลดให้ลูกค้าได้นะคะ
ได้ ได้แล้วเอาใจลูกค้าก่อน ได้ค่าสามเออมันจะมุกทุกไปมันจะเชื่อเอา
ค่ะตอนนี้วันอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ
เดี๋ยวปีใหม่ได้แล้วได้เลย
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมนะคะ
ไปสามไปขายตรงนี้เลย
มาชมตลาดนัดแล้วก็มาดูนะคะว่าผ้าไหมนะคะ
ได้ไหนบ้านไหน
ปีนี้ ยังไม่ขึ้นราคานะคะ ที่คุณแม่พูดนะคะแต่ว่าปีหน้าราคาก็อาจจะปรับสูงขึ้นนะคะ
สองโลพันสอง
ค่ะ เห็นไหมคะว่าลูกค้าก็ยังมาจับจ่ายซื้อผ้าไหมกันที่ตลาดนัดอำเภอขุนหาญกันอย่าง คึกคักนะคะ เพราะว่าผ้าไหม
ขายเอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยขายเอาช่วงปีใหม่หลังปีใหม่
ยังมีความนิยมนะคะ เพราะว่าที่เขต
ขอบคุณจ้า
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ยังนิยมใส่ผ้าไหมนะคะ ไปงานวัดงานบุญงานแต่งนะคะ ทุกเทศกาลนะคะ
เอาไหนลูก เอาเลยนี่จะให้ราคาแม่น่ะเอาเลย
ค่ะ ก็คือร้านคุณแม่ตรงนี้คือลดให้ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหลังไม่ได้เด้อ มันไปตัดอยู่ นี่แหละยังดูซิมัน
สวยนะคะลายเนี้ย
นี่แหละนี่มันจะสองหน้าไง
ปีหน้าขึ้นแล้วนะ
สวยอยู่ นี่คนแต่งงานเขายังไม่มาเอาถ้าเขามาเอามันจะนี่เขาไปหาซื้อที่บ้านแม่ที่สุรินทร์ก็
อ๋อค่ะ ส่วนมากลูกค้าที่แต่งงานเขาเหมาไปเยอะไหมคะแม่
มีแต่ผืนละพันห้า เขาจะมาเหมาไปไหว้
ค่ะ อ๋อเหมาไปไว้ส่วนมากเขาเอา
ถ้าไปไหว้เขาถูกผืนละสองพันน่ะ
ประมาณกี่ผืนแม่ถึงยี่สิบสามสิบผืนได้ไหม
จ้าบางคนญาติเขาเยอะก็ถึงสามสิบผืนน่ะเลยลูก
อ๋อ ไปเอาที่บ้านเลยใช่ไหมอ๋อค่ะ
จ้าไปเอาที่บ้านเลยน่ะเอาที่ร้านแม่เลย
ก็คือแม่ลดให้เขาไปเลยเนาะอ๋อค่ะพิเศษ
จ้ารถให้เขาค่าน้ำมันรถเข้าไป
ค่ะค่ะ ก็คือ
แม่ไม่ต้องมานั่งขาย
จะขายตามพวกงานแต่งงานบุญก็จะมีลูกค้าไปเหมาถึงบ้านนะคะ ประมาณยี่สิบสามสิบผืนต่อครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยค่ะ มีของใหม่มาเรื่อยเนาะแม่เนาะคือไม่ไม่ค่อยค้างสต็อกเนาะที่นี่
จ้าของใหม่มาเรื่อยๆเลย
ที่มันบอกว่าคุณแม่จะมีลายใหม่มาเรื่อยๆนะคะ
จ้ามีลายใหม่มาเรื่อยๆเลยลูก
ค่ะ แล้วจะเชิญชวนให้คนมาดูผ้าไหมในช่วงโรคโควิดยังไงแม่
จ้า ถ้ายังไงก็เชิญชวนมาชมผ้าไหมช่วงโควิดเพราะช่วงนี้มันเงียบจะราคาจะลดหน่อยแต่ถ้าหลังโควิดไปแล้วมัน
ค่ะ ลดให้เยอะไหม
ลดให้เยอะอยู่พื้นละร้อยน่ะเนี่ยเยอะจ้า
อ๋ออ๋อผืนละร้อยเลยเนาะ ค่ะ มาเจอกันที่ไหนวันที่เก้าปีหน้าไหม
มาชมได้เลยมาเจอกันที่ มันมีเก้าสิบเก้ายี่เก้าอำเภอขุนหาญ
ตลาดนัดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนาะอ๋อค่ะ
จ้าจ้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ก็คือลดให้ตลอดเลย
มาชมดูเลยค่ะสวยๆไหมแท้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ วันจะได้พาท่านนะคะ ไปชมสาระดีๆนะคะ
มาชมไหมแท้จากสุรินทร์มาขายเอง
ค่ะค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ คุณแม่สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
จ้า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 สวัสดีปีใหม่จ้าลูกจ้าสมพรปากลูก
ขายดีๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
จะได้พิมพ์บาทเหรอยาย
อันนั้นพื้นละห้าร้อยเองลูกแม่ขายหกแม่ให้ห้าแล้ว เจ็ดแล้ว
ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็เก็บร้านแล้วนะคะ วันนี้มันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีนะคะค่ะ
ค่ะ